มะพร้าวหอม
มันคำต่อกันไหมเนี่ยกุ้งแม่น้ำ
ลาซานญ่า
แกงกะหรี่
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมันข้าวอ่ะมันขนมไม่ใช่เหรอ
เขาบอกของกิน
ของกิน
อ้าวขาดโดนเลยเปล่า
แล้วมีแบบลูกอมแบบกลิ่นปกติเลยพี่แบบหวาน
จริงๆลูกอมอันนี้ทำอะไรผมไม่ได้ผมปุ๊บกลืน จบเลย
ติดคอดิ
ให้มันลองดูให้มันลองดู
5 เม็ดเลยเหรอโอ้โห
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ประเภทแรกคืออะไรครับ จังหวัดใช่ไหมครับเริ่มแล้วฮะ
แรกคือจังหวัด
ไป
3 2 1 ลพบุรีครับ
นับถอยหลังไป
5 4
ปัตตานีมันนี้ได้ปะ
ได้ต่อเลย5 4 3
พัทลุง
กำแพงเพชร
5
เพชรบูรณ์
5 4 3 2 1
ระยะระยะ
ระยา
กูทำไม
มาจากสารยาหรือเปล่า
ไม่ขึ้นเลยวะ
เรียบร้อย1ช็อต
เอ้ยอันนี้ซ้อมหรือเปล่า
ไม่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 
ซ้อมก่อน
ไม่มีเขาเข้าใจกฎกันหมด
ไม่มีไม่มีไม่มี
ต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเริ่มที่คนโดนเมื่อกี้ก่อน คนแรกคือนี้แล้วเราวนไปอีกนะ
มาฮะ
หมวดที่2ครับ เริ่ม
ต้มยำกุ้ง
5
กุ้งแม่น้ำ
ลาซานญ่า
มะพร้าวหอม
มันคำต่อกันไหมเนี่ย
โอ้โหกี่โก
มะพร้าวไงมะพร้าวหอมไงก็เป็นของกินเหมือนกัน
ให้ไหมฮะให้ไหมฮะเอาเขาให้
ผัดไทยกุ้ง
แกงกะหรี่
กะเพราไก่
ก๋วยเตี๋ยวหมู
เล้งต้มยำ
เย็นตาโฟ มาทั้งวันอะมา
ปอเปี๊ยะทอด พัง
5
ปลาแซลมอน
เนื้อแดดเดียว
5
ข้าวไข่เจียว
ขนมปัง
5 4 3
กะหรี่ปั๊บ
เฮ้ยมันข้าวอ่ะมันขนมไม่ใช่เหรอ
เขาบอกของกิน
ของกิน
อ้าวขาดโดนหรือเปล่า
แกงกะหรี่
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ เอาไปแล้วเหรอ
น่าสงสารนะ
ตายแล้ว
ตอนนี้นะคะบิ๊ก1แต้มเจส1แต้ม
ครับ
หมวดต่อไปค่ะ
ผมว่าผมจะแกล้งแพ้รอบหน้าแบบรู้สึกแบบ
เลิกกี่โมง
เอาลูกอมมาหน่อยครับเดี๋ยวให้กินเลยก็ได้
โอ้โห โอ้โห
เพลงอะไรก็ได้
ฉันเลือกเอง
โอ้โห
เองดี
ขอเวลาสัก10 วิในการรวบรวมข้อมูล
ไม่ได้ 5 4 3
นาน
เอ้าอันนี้พูดไปแล้วเหรอ
2 1
อย่าไม่อย่าเพิ่งดิ
อย่ามาเล่นมุกไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้อย่ามาเล่นมุกไม่ได้
อย่าคุณอย่ามาอย่าง
ไม่เขาเริ่มไป
เขาเริ่ม
นี้คุณ
ตอนไหน
แล้ว
อย่าผมพูดไปแล้วไงฉันเลือกเอง
ไม่
ไม่ต้องอ่ะคุณ
เราให้โอกาสเขาหน่อยแล้ว
ให้อีก5 วิอ่ะ
โอ้
ให้
เลือกให้เขาเล่นหน่อยให้เขาเล่นหน่อย
อ่ะ
อ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เออ
อันนี้ไม่เรียกว่าแกล้งแพ้แล้ว
จ้างอะไรอีกจ้างอะไรอีก
ผมบอกแล้วว่าผมแกล้งแพ้นะ
โอ้
เอ้ย
ไม่งั้นมันจะไม่มีรอบตัดสินไง
ใช่ ผมก่อนแล้วกันนะ
ตัวละคร
ก็แพ้ก็ต้องเลิกดิ
เจมส์เจษบิ๊ก
อ่า โดเรมอน
บอยปกรณ์
โนบิตะ เล่นง่าย
ชิซุกะ
ซูเนโอะ
โอเค
5 4
เลบรอนเจมส์
อ๋อนักบาสนักบาสนักบาส
ฉีกเลยกูฉีกเลย
ไอรอนแมน
ซูเปอร์แมน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขอลูกอมด้วยครับ
หมดเวลา
เยอะแยะเลยนักร้องอะไรอย่างเงี้ยบรูโน่มา ดาราเอวีอ่ะบิ๊กตีน้อย
เฮ้ยได้เหรอ
เออ
หยอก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 
มีเหรอ มีเหรอเคยเห็นเหรอ
เจ็ดบัณฑิตนี่
เฮ้ย
คนนี้ดังมากเขาเล่นซีรีส์ My Mate Match
เอ้ยซีรีส์ดี
ซีรีส์ดีของดีของดีเอา
ไปข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยครับ
พี่ทีมงานก็บอกว่าแกะใส่มือพี่บิ๊กแล้วพี่บิ๊กป้อนเราสองคน
เฮ้ยไม่ใช่ให้
เออไม่ใช่
อ่า
เขานี่
ล้อเล่น
ตามนั้น ตามนั้น
กินทีเดียวนะไม่ใช่กินทีละเม็ดนะ
อืม
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยพี่
มันอะไรขนาดนั้น
เอารออยู่
โหอยากจะกินโชว์ยังเลยเนี่ย
ทีเดียว5 เมตรเลยนะห้ามแสดงสีหน้านะนานแค่ไหน
5 เม็ดเลย ก็
พรุ่งนี้เช้า
ใช่ หน้าห้ามเปลี่ยนจนถึงพรุ่งนี้
10 วิ10 วิเดี๋ยวนับ 10 วิ
อ่ะนับถอยหลังให้ด้วยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สิ
1.1 1.2 2
3 4 3
2
1 5 6ถึงไหนแล้วนะ5
1 ประมาณ3
3 เฮ้ยแพ้แล้วเนี่ย
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย
แพ้แล้วเนี่ย
ขอซองอีกครับกินดิ
ยังไม่ครบ10ด้วย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ที่ช่อง
madan
.fun
เย
เย้
้
madan
madan บัน
madan บันเทิง
เออ